ไปครับผม ไป พี่น้องผม อยู่ในช่องมินิคนหลังคันนะครับ มือนี้บ่มีลมนะครับผม น้องจุฬาไปขึ้นนะครับทำการแสดงนะครับ อาจจะยื่นไดโบนะครับ ไปครับผมไปเอาว่าวขึ้นน้ำกันครับผม จุฬาการลาดนะครับ2 เมตรนะครับเต็มระบบนะครับ ลมถึง4 หาตอนนั้นนะครับมือนี้ จักที่ขึ้นบ่ขึ้นนะครับไปเบิ่งกันนะครับว่ามันจะขึ้นบ่นะครับ ว่าวเฮานะครับ ไปครับผมไปเบิ่งกันครับผม โอ้มือเอาน้องจุฬาขึ้นนี้นะครับ ไหลเสียอยู่นะครับผม เตรียมตัวนะครับเตรียมตัวบินนะครับผม ไป ไปแล้วครับผม มาตามเตาเลยพี่น้อง เดี๋ยว นะครับมือเดี๋ยวอีแดง2ของต่อทางนะครับ2 เมตรนะครับการลั่นทุกระบบนะครับขึ้นนะครับมือนี่ เดี๋ยวอย่าเพิ่ง ไปครับผม ไปแล้วครับผม บินแล้วครับผม ไปสาวเดียวบิดครับผม มาตามเตาเลยพี่น้อง ผมบินแล้วนะครับ คู่กันเลยครับผม จุฬาน้อยคอยนางครับผม ไอ้แดง เดือดนักสู้นะครับ บินครับบิน มาฐานกันเตาเลยพี่น้อง ลมถึงดีนะครับมือนี้ นิ่งนะครับ พอดีเหรียญนะครับ จะได้นอเลยพี่น้องทางเอาเกิดระบอครับผมทางเอาเกิดแล้วนะครับลมเพิ่งกำลังดีครับผม สายเบานะครับมวนนะครับมือนี้ บอกกันชั่วโกกเอกนะครับ นิ่งดีทั้งสองนะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ไม่มีอย่างไรนะครับพามาปล่อยวาวนะครับ พิกัดนะครับเถียงนาน้อยคอยนางนะครับอำเภอโพไซจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ปล่อยวาวนะครับสืบสานไว้นะครับ จุฬานะครับ เป็นการลาดนะครับ2 เม็ดนะครับทั้งสองนะครับ การลานเต็มระบบทั้งสองเลยครับ ตัวนี้จะเป็นธนูใบไว้นะครับ ตัวนี้จะเป็นพลาสติกนะครับ สืบสานไว้นะครับโอ้ ไอ้สายมันไล่เสือกอยู่นะครับไปไล่เสือกค่อยเพื่อนกันครับมาทานที่เตาเลยพี่น้อง ไอ้สายนะครับเบิ้งนะครับบรรยากาศยามแรงๆนะครับ เบิ่งผลงานนะครับมือนี้เอาขึ้น2 ตัวนะครับสายเบานะครับ เป็นจุฬาน้อยคอยนางครับไอแดงนะครับเหลือนักสูนะครับ ร่มเบานะครับเหมือนร่มสีร่มหานะครับ ผู้ขับมาจะมาตอนทุ่ม2 ทุ่มแล้วก็เบิดอีกนะครับ เอาขึ้นสายเบาขึ้นนะครับ ใจไอ้สายไปตำรวจตันคือเตาอยู่บ่มือนี่
ที่เตามาตาน
ไอ้สายเป็นมาตันนะครับ คลิปนี้ก็เอาน้อง ลูกชายนะครับก็ลูกสาวขึ้นนะครับ ไปครับผมคลิปนี้ก็ฝากท่านนี้แล้วครับ พบกันคลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กด แชร์ในเด้อครับหมักวาวนะครับสืบสานนะครับมันจังบสาทุนครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ